สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่วงแม่บ้านเข้าครัวจะทำไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบนะคะ อันดับแรกพาไปเด็ดกะเพราที่สวนกันก่อนเลยค่ะ เด็ดสดๆจากสวนเลยนะคะ รับรองปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ เด็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็มาตำพริกกระเทียมกันเลยค่ะ ความเผ็ดแล้วแต่เราเลยนะคะ ชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยค่ะ
นี่นะคะวัตถุดิบนะคะ
ก็คือจะมีหมูสับ ไข่เยี่ยวม้า พริกกระเทียมตำ แล้วก็กะเพราค่ะ ขั้นตอนแรก เราจะมาทอดกะเพราก่อนนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ใส่กะเพราลงไปค่ะ ทอดจนกะเพรากรอบนะคะ จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ เอาทิชชู่ซับน้ำมันนิดนึงนะคะ อ่า จากนั้นก็ทอดไข่กันต่อเลยค่ะ ทอดแค่พอเหลืองๆนะคะ แล้วก็เอาขึ้นค่ะ เริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ แล้วก็ผัดจนกว่ามันจะเหลืองหอมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ใส่หมูลงไปเลยค่ะ คอยคนให้หมูแตกตัวจากการจับก้อนกันนะคะ ผัดให้เข้ากับพริกกับกระเทียมของเราค่ะ อ่า อันนี้ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ เป็นผงผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยผงชูรส น้ำตาลนะคะ ตามที่เราชอบค่ะ ถ้าใครไม่ชอบใส่น้ำตาลเลยก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ชิมนิดนึงค่ะว่าต้องเติมอะไรเพิ่มหรือเปล่า ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับกะเพราของเราค่ะ อ่า แล้วก็คนต่อเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่เยี่ยวม้าที่เราทอดแล้วลงไปนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่กะเพราลงไปค่ะ จะได้เพิ่มความหอมให้กับตัวผัดกะเพราของเราค่ะ ก็คนจนกะเพราสลดนะคะ อ่า คนไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ตักใส่จานนะคะ น่าทานไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราจะเอากะเพราที่เราทอดไว้นะคะ มาโรยค่ะ ก็เหมือนเติมท็อปปิ้งเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่าทานไปอีก ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ